วิญญาณขันธ์โดยนัยแห่งอริยสัจสี่ ภิกษุทั้งหลาย วิญญาณเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย หมู่แห่งวิญญาณหกเหล่านี้คือ วิญญาณทางตา วิญญาณทางหู วิญญาณทางจมูก วิญญาณทางลิ้น วิญญาณทางกาย และวิญญาณทางใจ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าวิญญาณ ความเกิดขึ้นแห่งวิญญาณมีได้เพราะความเกิดขึ้นแห่งนามรูป ความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณมีได้เพราะความดับไม่เหลือแห่งนามรูป อริยมรรคมีองค์แปดนี้นั่นเอง เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณ ได้แก่ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ การพูดจาชอบ การทำการงานชอบ การเลี้ยงชีวิตชอบ ความภาคเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ